อีเพื่อนยาก <coughs> โห มึงนี่ยากแท้ว่ะ นำหายากแท้มึงนะ
นี่นำหายาก
<laughs> มึงเฮ็ดหยังอะ อยู่บ้านนะ
เอาหลานแนวกว่า
อ๋อ บ้านหยังเนี่ย บ้านนี้เขาเอิ้นบ้านหยังเกาะ
บ้านนาโก
บ้านนาโก ตำบลหยังเกาะ
ตำบลสีฐาน
ตำบลสีฐานติ เออ มึงซื่อหยังเกาะมึงนะ
โอ้ย มึงจำกูบ่ได้ติ
พี่ถามซื่อๆ ไอ้บอกพี่บอกน้องมึงซื่อหยัง
ทวี มหามนนะ
โอ้ โอ้ เคยลำอยู่คณะใดแน่เกาะ
ลำมาเบิดหั้นนะ
อ๋อ
คณะใดก็ได้ ก้องสยาม
ก้องสยามก็ลำติ เข้าสู่วงการหมอลำตั้งแต่ปีใดนะ
ตั้งแต่ อุ้ย
เออ จำบ่ได้ก็บ่ต้องคิด
เออ
เออ
ลูกเป็นเด็กน้อยเนาะ
โอ้ อันนี้
ตั้งแต่ลูกอันอยู่ ป.5 ป.6 พุ้นแนว
พุ้นนะ พุ้นนะ แต่พุ้นติ
แต่พุ้นแนว
อันนี้อีจำได้จากกลอนบ่ในกลอนลำเนี่ย กูว่าอยู่ไปงานแต่งงานมา กูว่าสิบ่ฟื้นว่า <laughs> กูว่าอยู่ เมาได้นะ <laughs> นิดหน้อยเนาะ ธรรมดาบ่เป็นหยัง ขอโทษหลายๆ ที่มารบกวนนะเพื่อนเด้อ ลำให้กูฟังจักกลอนแด่
วิจำได้บ่เนาะ
จำได้ส่ำใดกูเอาส่ำนั้นนะ
เอาจากครึ่งกลอนก็เอาติ
เพื่อนยากกันพี่น้อง หมู่กันเสี่ยวกันกับมันนะ
โอ้ย แต่กี้นะ ไปนำกันเนาะ
ไปนำกัน แต่ก่อนน่ะ ตัวเฮาเป็นคนดี เฮานี่เป็นคนบ้า เดี๋ยวนี้เฮานี่เป็นคนบ้า ตัวน่ะเป็นคนดีคือเก่านั่นนะ <laughs> ลำให้เฮาฟังจักกลอนนะเพื่อน เพื่อนยากกูนำหายากหาสาอยู่ในดงกอบ้านมึงอะนะ ลำให้กูฟังแด่
อีวางได้เนาะ
เอา ก่อนยังมันลำแต่ก่อนนะ จำได้บ่เนาะ เฮาไปอยู่นำกันน่ะ อีสานไฮเทคเนาะ ตอนนั้นนะ
เออ
เออ ลำให้กูฟังหน่อยสิ
พ่อใหญ่โสนะ เรา โอ้ย แต่งกลอนลำนั้น ม่วนม่วน
โอ้ย ลำให้กูฟังหน่อยเสี่ยว ลำให้กูฟังหน่อยเสี่ยว อีเสี่ยวอีเพี้ยนยาก พ้อยามใดยากยามนั้นมึงนี่นะ
ส่ำใดก็เอา
เออ ลำ มึงอย่าลำมึงเลยเด้อ กูฟังบ่ฮู้ <laughs> ลำไทย ลำขอนแก่น
เออ อาราตีโลกนา องค์ที่ข้าโลอ้าง ขอให้เป็นแนวทาง ปัดน้ำอ่างอยากเสื่องคน ขอน้อมสู่บูชาคุณ แฟนเคยหนุนหนึ่งอุ่นอ้อม ข้ามาน้อมบ่หลายคน เป็นหยังเนาะ
ลืมเลย <laughs> เออ มาใหม่ กูอีมาใหม่ มึงเซาเมาแล้วกูอีมาใหม่เด้อเพื่อนเด้อ ว่ามึงจำบ่ได้คักๆ นะ ว่าแล้วอย่าไปผูกแขนเขาหลาย ผูกแขนเขาหลาย เขาให้เคียงสมมาหลาย เป็นซี้นะ
เบิ่ง อีจำไม่ดอก เบิ่ง ให้กูคิดเบิ่งก่อน
โอเค
เบิ่ง เอาไป เอาไป ไปคิด